สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมตาวัน Channel แล้วก็ห่างหายจากเกม EPIC Treasure ไปประมาณเกือบอาทิตย์ละ อาทิตย์นี่หวะแล้วน่าจะอาทิตย์นะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่นะครับ คือบรูคบรูคงั้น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 คนละตัว ไหนอะบรูคนี่นี่นี่ไงบรูคก็ ก็ผมยังอัพขึ้นไม่ได้นะครับ อือหือเดี๋ยว กดผิด นี่อุปกรณ์ที่ผมมีก็มีไม่ค่อยเยอะหรอกครับ ก็มีแค่เนี้ย ก็ skill ของบูก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เป็นสายโจมตี น่าจะเก่งอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมารีวิวบลูกัน แต่ก่อนอื่นผมขอแคปบลูเป็นปกคลิปก่อนนะครับ เพราะยังไม่ได้มีปกคลิปที่นี่ ผมได้มาในเวลร้อยนะครับ จี เอ็ม ของเกมนี้ก็ได้ส่งไว้ผมรีวิวครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ นอกเรื่องละ คือเขาไม่ได้ส่งหรอก มันมีกิจกรรมแจกฟรี เวทเพื่อนๆกดไปที่ตรงนี้นะครับ นี่ มันก็มีกิจกรรม login เจ็ดวันไอ้ไอ้ไอ้ถ้าใครจะ login เจ็ดวันก็ได้นะ ผมเอาแค่สามวันก็พอแล้วถ้าผมอยากได้แค่บลูนะครับ ก็แค่สามวันก็ได้บลูแล้วนะครับ แล้วมันมี login เรื่อยๆนะ ไปลองความสามารถของบลูกันในด่านไหนเดี๋ยวไปหาก่อน น่าจะคอลัสเซียมนะครับ เราจะเล่นสามตาแล้วกัน เออศึกจริงเช่ายุทธภพก็ไม่ได้ถ่ายเลยเนาะ ก็แต่ผมไปติด EPIC Treasure ตอนแล้วตัวผมก็โดนเกณฑ์มาแล้วก็ไม่อยากเล่นเลยต่อเลยโคตรเชี่ยเลย ที่แกนผมผมฝากบอกไว้นะ ถ้าคุณมาดูคลิปผมอะพ่องตาย <laughs> ประมาณนั้นแหละครับคนที่เกณฑ์ผมนะ มา เราจะมาเล่นรู้กันนะครับ <coughs> เน็ตไอเน็ตวีน เดี๋ยวผมตัดเลยดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวผมหาทีตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาบลูไปตัวเดียวพอนะครับ เพราะมีอะไรบ้าง โอเค เพื่อจะไปดูความแข็งแกร่งของบลูคนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ น่าจะอ่อนกว่าเฮ้ยบุ๊กอึดอยู่นะ อันนี้เราดูแล้วครับ อุ้ยบุ๊กโคตรโหดเลยบุ๊กโคตรโหดเลย เดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าความแข็งแกร่งของบุ๊กเป็นยังไงนะครับนี่ slow motion แล้วนะครับท่านผู้ชมนะไอ้ตัวนี้ตา skill ใส่ครับ อันนี้ เฮ้ยบุ๊กโคตรโหดอ่ะ เฮ้ย skill มึงจะโหดไปไหนวะอึดด้วยไม่ตายทีอ่ะดูขนาดดูไปมันรัวๆนั่นแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับก่อนแล้วครับ ว่าเออพี่หัวมอสของเราจะ แข็งแกร่งขึ้นต้องอยู่ในด่านนานๆนะครับ ถ้าไม่อยู่นานหัวมอสของเราก็จะอ่อนแอจริงๆนี่แหละ เพราะว่ามันมาเริ่มเกมก็จะโดนไอตัวที่มันมี damage สูงในต้นเกมก็จะโดนระงม ก็แปลว่าบรูคโหดมากๆ อาจจะเป็น meta ตัวใหม่ก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าผมคิดว่าถ้าหนวด ถ้าหนวด เอามาก็จบเรื่องนะเออเขาโหดจริง อันนี้ผมไม่กล้าเถียงนะครับ แต่ผมอยากเล่นหนวดดำนะ มาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาบรูคไปอยู่ในทีมด้วยนะครับ ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นก็สามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปของผมด้วยนะครับ ดูกัน นี่ครับ ก่อนไปละ เตะครับ บุ๊กก็ปา skill ใส่แล้วบุ๊กค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะผมว่านะ ไงคุณซานฝั่งเขาแช่แข็งผมละ บอกเลยว่าตึงจัด นี่ของเขายิงมา โซโลฟันไปต่อนะครับจังหวะนี้ผมว่าผมจะปั้นโซโลให้เป็นเม็ดส้มเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ผมจะไม่ใช่เม็ดส้มสีดาวส้มนะ เพราะผมมีโปรเจกต์ปั้นโซโลเพราะโซโลอ่ะมันน่าจะเอาไปยืนคู่กับเมาโกได้เพราะเป็น critical เหมือนกันนะครับความจริงพี่หัวมอสของเราก็ไม่ได้กากนะ แต่แค่แต่แต่ว่าแบบเออ แต่ว่าไอตัวเนี้ยมันเก่งโกงบรูโกเก่งโกงกว่าตรงที่ว่าเออมัน ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าในต้นเกมสำหรับโซโลมันต้องอยู่ยืนเกมนานๆนะครับ แต่ถ้าใครเล่นโซโลจนแบบรู้ก็น่าจะรู้แล้วแหละครับว่า damage ต้นเกมมันจะค่อนข้างจะกระจอก แล้วก็จอกเลยนะ กระจอกเลย <laughs> มันค่อนข้างจะกระจอกมากๆนะครับเพราะ damage มันแทบไม่มีเลยนะครับต้นเกมทำให้ตีบรุกแทบไม่เข้า นี่บุ๊กแช่แข็ง เลยบุ๊กตัวใหม่เนี่ยโหดจัดนะครับโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับเป็นไงนี่เอาอะ โหดจริงโหดจริงผมยอมรับบุ๊กตัวใหม่นี่แม่งโหดสัตว์รัสเซีย ยิงไปแล้ว เพลงตูนบุ๊กผมทำไมเรือแม่งแรงดูจังวะ บุ๊กใช้น้ำแข็งไปนะครับโคตรโหดโคตรเทพไอตัวนี้ยอมรับเลยเนี่ยเก่งมากแต่ ได้เห็นผมเห็นเขาบอกว่ามีข่าวสารว่านามิเข้ามาใช่ป่ะครับในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยผมไม่ได้เล่นเพราะผมเข้าเซิร์ฟเวียดนามไม่ได้ไม่รู้เพราะอะไรผมโหลดเซิร์ฟเวียดนามมันก็โหลดไม่ได้มันต้องอะไรสักอย่างนั่นแหละผมว่าจะทำคลิปในเซิร์ฟเวียดนามแต่ก็ทำไม่ได้ก็เลยต้องอยู่แต่เซิร์ฟกูเกิลหรือเซิร์ฟอังกฤษนะครับ ว่าเซิร์ฟเวียดนามแจกของน้อยกว่าเซิร์ฟอังกฤษแล้วนะสมัยนี้เนี่ยสมัยก่อนมันแจกเยอะ ผมบอกเลยว่าโหดจัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบหนึ่งการปะทะกับโซโล ตัวนี้บอกเลยโหดจริงโหดจริงนะครับโหดจริงโหดสัตว์รัสเซียนะครับดูดูใหม่นะท่านผู้ชมนะ ความโหดสัตว์รัสเซียของบรูคนะครับ เวลร้อยเหมือนกันด้วยนะไม่มีตัวไหนโกงกว่านะถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ เวลร้อยเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูดิดูดิท่านผู้ชมดูดิโซโลปล่อยไปเพลงเพลงเพลง ตาบรูคบ้าง เพลงแม่งกับแตกอะดูเองแล้วก็โดนฟันไปอีกติดพิษแต่บอกเลย โกงจัดจัดอะเออ บุ๊กโกงจริงผมบอกเลยบุ๊กโกงจริงนะครับก็ ผมมันก็สามารถหาบุ๊กเจ้าตัวละครใหม่สุดโหดสุดเกรียนโหดสัตว์รัสเซียอเมริกงอเมริกามาเล่นได้อะไรกูเนี่ยมั่วละ ก็สามารถหามาเล่นได้นะครับบอกเลยว่า โหดจริงๆนะครับ โหดจริงๆบุ๊กตัวนี้ก็โหดจริงๆนะครับก็ก่อนจะจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับบายครับ
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่สงสารกันบ้างเลยคำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายปลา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  จะลืมและจะไม่ขอจำไว้ ใจเรามันแค่ใจจำลองจำเลยจำเป็นต้องยอมจำใจแค่นั้นเองสุดท้ายต้องมาโดนเธอเท นั่นน้ำตาหรือน้ำทะเล เจ็บก็ต้องทนจนใจด้านชาถึงแอบ